เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ลุงพอง
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยว
มึงเปิด AES สิ
GPS
ลุงพองครับ
มา
มานี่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 
ตุละไง
ไอ้นี่ชอบ
อะไร
ยังไงวะ
ลุงพอง
อะ
ฮะ
สร้อยอย่างเงี้ยไปได้มายังไง
บริสุทธิ์ลูก
ใช่บริสุทธิ์
รู้ แล้วว่าบริสุทธิ์ละ ไปกัน3 คนใช่ไหมเล่า ได้มายังไง
แล้วมันบอกไง
อ้าว
เอาแกไปด้วยกันปะเนี่ย ก็แกไปด้วยกันแกก็ต้องต่อให้เหมือนกันสิ
มึงถามลุงเลยมึงถามลุงเลยลุงรู้
มันรู้ไหมเนี่ยแก
กู
กูก็จะคอยฟังมันพูดชิบหายถามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ก็ออกไม่ถูกมึงถามลุงเลยลุงก็รู้กูไม่รู้
คืออย่างนี้
ลุงได้มาไง
อ๋อ เมื่อกี้กูย่องไป
ย่องไปไหนล่ะ
หาเงินตอนนี้เงินก็ไม่ได้ งานก็ไม่ได้ เขาไม่มีใครรับจ้าง ก็เลยตัดสินใจ ไปไหว้พระกัน
ใช่ป่ะไหว้พระป่ะวัดไหนวะ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหว้พระไม่ใช่ไหว้พระไม่ใช่
นอนนอน นอน
เดี๋ยวคือตอนนี้เงินก็ไม่ได้ งานก็ไม่ได้ทำ
อืม
เราไม่มีความรู้ใครก็ไม่จ้าง
ตายแน่ตายแน่
ตายเหรอ
ตายแน่
พ่อกูเหรอ
เนี่ยแม่เนี่ย
ตอนนี้ก็เลยตัดสิน หิวก็หิว
หิวก็หิว
ง่วงก็ง่วง
เขียวง่วง
ก็เลยตัดสินใจ3 คน
สามคน
เข้าไปนอนใต้ต้นพริก
เฮ้ย
เมื่อกี้มันพูดว่าต้นมะม่วง
กูเหลือจะเชื่อ
ต้นพริกที่ไหนนอนได้ฮะ
บอกต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง
แต่ใต้ต้นมะม่วงพริกมันขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง
มัน
อ๋อ
ขึ้นคู่กันอยู่
ขึ้นแซมมา
ตอนนี้จะหลับไม่หลับลุงก็ปวดท้อง ปวดท้องไอ้หาหน้าโกถ่ายท้องแน่
ถ่ายท้อง
ถ่ายท้องนี่เหมือน ถ่ายรูปไปใช่ไหมพ่อ
ถ่ายท้อง
ถ่ายท้องนี่คืออะไรอ่ะ
ขี้
อ๋อ
พ่อก็พูดคิดไปเลยมันโล่งๆ
แหมกูไม่ใช่ลิเกหยาบคาย ถ่ายท้องก็ไปนั่งพูดตรงๆนะ
เอาพุ่งตรงไปเลย
เต้นปวดต้องขี้จะหลับไม่หลับปวดต้องขี้ก็เลยไปนั่งขี้
เออ
ข้างหลังก็ปลวก
ถึงจะบวก
ตอนนี้ มือก็ถือกางเกงข้างหนึ่ง
เก่ง
เหน็บเกมข้าง
ก็ปล่อยข้าง เฮ้ย แงะไปดูข้างบน
อืม
เสียงดังแจ๊ะ
เนี่ย
แจ๊ะแจ๊ะ
เดี๋
แจ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ยวไอ้นั่นน่ะมันมาเล่าบอกว่าเสียงดังบับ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 
บับบับเหรอบับบับมันของคนอ้วน
เนอะ
แล้วคนผอมอ่ะ
แจ๊ะ
แกพูดถึงอะไรเนี่ย
พูดถึงอะไร
นั่นแหละเรื่องกู แงะ
ว่า
หันขึ้นไปดูเฮ้ย เรือบินแมงเม่า
เฮ้ย
เขามีแต่แมงปอ
ไอ้เนี่ยมันบินคู่กันมา ก็ดิ่งเลยไอ้คนขับเรือบินแมงปอน่ะมันย้ายได้นะ
อ่า อ่า
ลงที่ไหนก็ได้มันดิ่งมาที่ลุงกำลังขี้เลย
ใช่ อ่า
เฮ้ยยังไงจะชนกูป่ะ
อ่า
กูก็ถือกางเกงข้างยังไม่เสด็จ
ยังไง
ถือหลบไปถือหลบมาเรือบินก็ย้ายตามย้ายไปย้ายมากูตัดสินใจตายให้แม่งตายนั่งเฉยๆเกาะกองเกงไว้ข้าง
ลงมา
เออ
มันชนเลยตูม
ไม่ชนเว้ยเฮ้ยมันจอดเฉยๆ
จอด
เออจอดแล้วชะโงกหน้ากูมา
ว่า
ลุงลิเกพรเทพเล่นที่ไหน
แน่ จะมาดูลิเก
จะมาดูลิเก
แล้วแกบอกว่าไงอ่ะ
โน่นตะพานหินลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเล่นนครสวรรค์
เราเล่นนครสวรรค์
จะเจอไหมเนี่ย
เอาเนี่ยกูปล่อยบอกปล่อยแม่มเลยตอนนี้พอมันช่วยหัวขึ้น
อ่า
เฮ้ยกูเห็นสร้อยเส้นนี้ติดอยู่ที่ล้อเรือบิน
แน่
แวบไปแวบมาเฮ้ยสวยจังจะขายได้หลายตังค์เลยกูก็ตัดสินใจเลยฟ้าข้างหลังได้ฟางที่กระจกเลยเพล
เออ นั่น คว้าหินเคลี้ยงดังแผล
ขี้ฟ้าขี้ แถวนั้นไม่มีหินฟ้าขี้ฟางไปไอ้คนขับมองไม่เห็นเรือบินตกตูม กูก็วิ่งไปคว้าสร้อยมาให้ไอ้เสือมาให้มึงเนี่ย
อืม
กรงกันไหมลูก
โกงอะไรแล้วกูให้ฟังไม่ฟังหรอก
พี่ถามอีกครั้งหนึ่ง ได้มายังไง